พวกมะเขียบแหมมันยังบ่ทันแตกตา ตายังบ่ทันแตก มะเขียบค่ะ ยังบ่สุกคือสีเหลืองๆเป็นตาสุกอยู่ แต่หน่วยน้อยๆหลายหลาย น้อยหน่านะคะ หาเบิ่งผลไม้อัน บ้านเฮาบ่อึดแต่แนวกินพี่น้องผลไม้ตามฤดู ผลไม้ตามฤดูเนาะ ประเทศไทยเฮา บ่อึดแต่แนวกิน อันนี้คือหมากกัน ต้นหยังต้น แมนต้นลำไยลำไยเพิ่นบ่เป็นหน่วยเด้ ปีนี้ ลำไยไม่มีลูก ต้นนั้น นั่นหมากอีหยังนี่เดี๋ยวพาเบิ่ง เพื่อนพี่สาวอะพี่น้อง ตะกี้มันเป็นหน่วยดกๆเด้ปีนี้มันคือบ่เป็นหน่วย มีแต่แมงกินูนแมงกินูนมนน่ะแม่พี่น้องแมงกินูนแบบตัวบักใหญ่เลยยามกลางคืนมันบินมาหาไฟ ต้นมะ เขียบต้นมะเขียบ ชมพู่ ชมพู่ก็ออกดอกอยู่นะแต่ว่า เป็นหน่วยแต่ว่าบ่ดกพี่น้อง หน่วยน้อยๆดอกกำลังออก รอฝนตกนะคะ ใบฝรั่งใบสาบเสือพี่น้อง เนี่ยต้นสาบเสือ บักนาวมันแห้งเนาะบ่ได้รดน้ำมัน แต่มันก็เป็นหน่วยอยู่เด้ สาบเสือ อันนี้คือกัน ห้ามเลือดได้เนาะเวลาเขาเป็นมีดบาดหรือเป็นแผลเขาเอาอันนี้ยำยำยำแล้วก็แปะสมัยเป็นเด็กน้อย ใบสาบเสือ เอาบักม่วงไปใส่เบิด มันมีหอนหั่งมดแดงพุ่นเด้ มันมีไข่บ่หั่งมดแดง ว้ายอะไรจ๊ะ โอ้หมากอันนี้คือหลายแท้ หมากอันนี้แหม่ หมากตำลึงนี่แหม่แต่ว่ามันหน่วยน้อย ตำลึงกินแซ่บเด้นี่ ป๊าดเต็มเลยเด้เด้ ป๊าดป๊าดป๊าดเต็มเลยสุกกะมีสุกกะมีเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง นี่พี่น้องกินแซ่บเด้รสชาติ คล้ายๆเสาวรสแหม หลายแหมคุณน่ะ เต็มเลย ตำลึงสุกแล้วก็มีไม่สุกก็มีโอ้ย เนี่ยกินได้กินได้ ไอ้เสียเบิ่งห้างมดแดงแหมโอ้มักตำลึงเล็กหน่อยคือบ่เก็บเล็กหน่อยรุ่นใหม่เขาบ่เก็บแต่ว่ามีแต่ผู้เฒ่ารุ่นเก่านี่แหละเก็บ ฮังมดแดงฮ้าง โอ้ มีอยู่ตัว แต่มันมีไข่อยู่ สัวเบิ่งดู สัวเบิ่งดูพี่น้อง โอ้ย มีไข่ โอ้ <laughs> กัด โอ้ย มดแดงมีไข่อยู่เด้อ เอามาแหย่ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาแหย่ แหย่ไข่มดแดง ป๊าด ตำลึงหลายอีหลีตัวน่ะ หมากตำลึงเต็มอยู่พี่น้อง ตำลึงเต็มเลย เด็กน้อยสมัยนี้เขากินบ่เป็น โอ้ย มดแดง เดี๋ยวมาแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง โอ้ย กัดแบบเจ็บเลย กัดไวเถอะ เลียนไวปานหยัง นี่แม่ นี่ นี่ นี่แม่ แก้มมันสีชมพู นี่แม่ หมากม่วง ได้สิเอาได้หน่วยสูงๆ พุ้น หน่วยใหญ่ๆ สูงๆ พุ้นแม่ เห็นบ่ เออ มดกัด มันบ่ดก แต่มันหน่วยใหญ่พี่น้อง หน่วยบักใหญ่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ แหม พุ้นน่ะ มัน 2 กิโลพุ้นบ่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่น่ะ หน่วยใหญ่แฮง บ่ดกนะ แต่นี่ นี่ นี่ นี่หน่วยนี่ โอ้ย เดี๋ยวไปซื้อกับอันตะกะซอย มาให้เล่าซอย อันมันโลลงมันก็สิแตกแล้วเนาะ โอ้ หมากม่วงมีแต่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ มดกัด ฮังมดแดงมันมีไข่อยู่ สูโอ้ โอ้ย หมากสีดาสุกพุ้นน่ะ นี่แน่ โอ้ย แนวกินหลายตัวนี้ หมากสีดาโดน โอ้ หมากสีดาอัน สีดาขี้นกกับแม่พี่น้อง แน่มันก็สูงๆ แต่ละบัดนี้ก็ได้ ปีนบ่ได้ หมากสีดาขี้นก สีดาขี้นก นี่ไง นกกินไปแล้วค่ะ โน่นโน่นโน่น อันนึงอยู่ข้างบนโน่น เหลืองๆ อ่ะ โอ้ ดกแมวสีดาต้นนี้ อันรถพ่วงเรามาจอดไว้ จอดไว้พี่ ยามแก่อ้อย ยามขนอ้อยก็มาเอา ถ้าแม่นยายพรบ่ล้อมฮั้ว เราก็จะไปจอดให้พุ่นนำมันล่ะ เพิ่นยายพรล้อมฮั้ว ที่จอดรถ โอ้ย นี่มะเขียบ มะเขียบ มะเขียบหรือว่าน้อยหน่า กำลังออกดอกพี่น้อง หน่วยน้อยๆ อยู่ กำลังออกดอก หน่วยน้อยๆ อันนี้ก็บักนาว หดน้ำมันบ่ นี่บักนาวนี่ มันก็เป็นหน่วยอยู่เด้ เออ เป็นหน่วยอยู่ค่ะ แต่ว่ามันคือใบเหี่ยวๆ มาหดน้ำมันบ่ มันออกหน่วยอยู่ อันนี้เสียงไข่ เอาตะไคร้มาหั่นตากแดดดีไหม เราเอาไปสุ ไปย่างเมือบัดย่างไปย่างมาอยู่แถวนี้เลย ยายพรก็ได้ ฮ้อนไหมพี่น้อง อยู่ในบ้านก็ได้ ฮ้อนฮ้อน ซูโม่กลับบ้านไหม ฮะ มันกลับบ้านบ่ได้ <laughs> มาแล้วบ่มีผู้ไปส่ง เฮือนอยู่พู้น อยู่บ้านพี่สาวเฮือนนอก โอ้ย รอรถ รอรถตู้มาฮับกระเป๋าพี่น้อง เพราะว่าจะเอากระเป๋าไปไอ้นั่น ไปกรุงเทพฯ ก็เลย อันนี้ก่อน ขึ้นเครื่องบ่ได้สั่ง บ่ได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋า ก็เลยสิเอากระเป๋าอันใส่รถตู้เมือก่อน พวกยายพรก็เมือมื้ออื่นตอนเที่ยง แต่กระเป๋าสิไปฮอดตอนเช้าเนาะ ก็ขึ้นเครื่องเอาแค่กระเป๋าพายขึ้น 7 กิโลพี่น้อง ไม่ได้ซื้อน้ำหนักเพิ่ม ก็เลยเอาไปรถตู้ถืกกว่า ยังบ่มาอยู่นี่ ฮ้อนเด้ ซูโม่ก็มานำก้นดีดี ซูโม่ก็ได้ โอ้ย น้องบักหลาเอ้ย เดี๋ยวจะไปส่ง เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะไปส่ง มันเมือเองบ่ได้พี่น้อง มันไกล มันย้านรถ แล้ว